สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้โห เดี๋ยวพามาดูครับ แมคโคร ใส่เครื่องตุ๊กๆครับโอ้โหโคตรเท่เลยครับ วันนี้เราอยู่ ศรีสะเกษครับ ศรีสะเกษว่ามาไกลครับ มาดูตัวนี้แหละ อู้มันทำงานยังไงวะเนี่ย โอ้จากเครื่องตุ๊กๆลงมาที่ มูเล่ มีลูกเตะด้วย อ๋อเอาไว้ตึงสายพานได้นะตัวนี้ ตึงสายพาน มาลูกเตะ มา ไฟวินครับ นี่ มาที่ไฟวิน แล้วก็เข้าปั๊มเลยครับ โอ้ แกว่าใช้งานได้นะ ใช้งานได้ แต่ตอนนี้ แกยังไม่มาครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูก่อน เออว่ะเจ๋งว่ะ ใช้งานได้ปกติครับ เครื่องนี้น่าจะ พังไปแล้ว ก็เลยใช้เครื่องตุ๊กๆเลย โอ้ เจ๋วเลยครับ โกเบโก้ครับ นี่แต่เครื่องคูโบต้ามั้งเนี่ย ใช่ไหม เครื่องคูโบต้าครับ โอ้เจ๋วเจ๋ว ไหนเขาดูภายในหน่อย ชึบ แกว่าใช้งานได้ปกติครับ แอร์ธรรมชาตินี่เปิดกระจกขึ้นเลย กระจกหน้านะ ไอ้ยะ พวกใบดันใบอะไรนี่น่าจะใช้ได้หมดครับ <coughs> เดินก็เดินได้ปกติ ขุดก็ขุดได้ไม่รู้ว่าขุดไปนี่จะโหลดหรือเปล่า อย่าตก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  <laughs> ไม่รู้จะโหลดหรือเปล่านะโอ้แต่โอ้ มีลายแยกด้วยครับ นี่ เออมันใช้ได้ไหมเนี่ย น่าจะใช้ได้เลย ดูไปแล้ว น่าจะใช้ได้ปกตินะ เออเนาะ เจ๋งว่ะ ไปเดี๋ยว อันนี้ก็ เดี๋ยวรอเจ้าของเข้ามาครับ เดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะ เอฟ ซี ว่ามันทำงานยังไง มันทำงานได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ